ครั้งที่แล้วก็คือทำหน้าน้องจันให้เป๊ะไปแล้ว
ด้วย ใช่ทำ Endotine นะคะ เติมไขมันเปลือกตา แล้วก็เซ็ตผิวดารานานะ แล้วก็ร้อยไหมซิลูเอตคือติดใจมาก
ตอนนี้ก็
มีแต่คนชม สามีก็ชอบ happy มากใช่ค่ะ
ชอบแม่สามีชอบแม่ รอบนี้ก็คือขาเรา
ถูกต้องค่ะ อยากดูไขมัน
ต้นขาบนใหญ่กว่าน่องเยอะมาก
คือเป็นคนที่แบบข้างบนน่ะ จะเล็กแล้วข้างล่างอ่ะจะมีปัญหาตรงนี้
ถ้าเราเจอกันนานแล้วป่านนี้ก็เล็กนานแล้ว
หรอตะเกียบไปใช่ไหม
ตะเกียบเลยอันนี้อาจจะเป็นเคล็ดลับก็คือเดินขึ้นบันไดเนี่ยน่องไม่ใหญ่นะน่องเล็กด้วยแต่เดินลงบันไดน่องใหญ่ เป็นไงคะกลับมานานะครั้งที่สองติดใจ
คุณเอ๋ติดใจมาก
จากที่กลัวศัลยกรรมมาก
แล้วทำไปอ่ะมันคือได้ผลตรงตามผลลัพธ์ก็คือหน้าเด็กเหมือนเดิม แล้วก็มันไม่มีแผล
อ่า
เพราะว่าเราต้องดูดไขมันมาเติมเปลือกตาใช่ไหมคะมันไม่มีแผลที่แบบเออน่ากลัว
ใช่ค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่าเอออยากขาตะเกียบบ้างอ่ะ
อ่า
หน้าสวยแล้วตัวก็อยากสวยหุ่นสวยด้วย
ครั้งที่แล้วก็คือทำหน้าน้องจันให้เป๊ะไปแล้ว
ใช่ทำ Endotine นะคะ เติมไขมันเปลือกตา แล้วก็เซ็ตผิวดารานานะ แล้วก็ร้อยไหมซิลูเอตคือติดใจมาก
ตอนนี้ก็ เลยกลับมาเป็นเรียกน้องจันของวงการบันเทิง
ใช่ มีแต่คนชม สามีก็ชอบ happy มากใช่
ชอบแม่สามีชอบแม่
สามีบอกว่าเธอสวยเหมือนเดิมเลย
เลิศ
ใช่
รอบนี้ก็คือขาเรา
ถูกต้องค่ะ อยากดูไขมัน
ต้นขาบนใหญ่กว่าน่องเยอะมากน่องไม่ใหญ่นะแต่ว่า เขย่งขาหน่อยได้ไหม โอเคค่ะกล้ามล้วนเดี๋ยวโบให้รับรองว่าจันจะขาเล็กจนจันกรี๊ดแต่ตอนสาวๆก็อาจจะไม่ได้เล็กขนาดนี้
ไม่คือเป็นคนที่แบบข้างบนน่ะ จะเล็กแล้วข้างล่างอ่ะ จะมีปัญหาตรงนี้
ถ้าเราเจอกันนานแล้วป่านนี้ก็เล็กนานแล้ว
หรอตะเกียบไปใช่ไหม
ตะเกียบเลยชุดรัดใส่นาน
อ๋อเขามีชุดรัดใช่ไหมคุณเอ๋
ๆมีสิ
อุ้ยเธอพร้อมเลยนะนะเขาให้พร้อมเลยอ่ะ
ไม่มีได้ไงมันต้องใส่แต่ในห้องผ่าแล้ว
อ๋อเขาจะจัดการให้
เขาใส่ตอนเราหลับ
แล้วก็วันนี้คุณเอ๋จะให้ทำหน้าด้วยนะจ๊ะสวยแล้วฉันก็จะสวยอีก
แผนการของเราเนี่ยก็คือเรามีเงื่อนไขการทำงานของเราว่าเราจะต้องใช้ใช้งานหน้าอีกสิบวันในการถ่ายทำถูกไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง
รู้ไหมว่าตอนนี้จันหน้ายกกระชับมากจากที่ทำไปรอบที่แล้วแต่เอกจะทำให้กระชับกว่านี้อีกและเล็กกว่านี้อีก
คือชอบมากเลย
วิธีการดูแลโบท็อกน่องพยายามใส่ส้นสูงให้น้อยที่สุดอันนี้อาจจะเป็นเคล็ดลับก็คือเดินขึ้นบันไดเนี่ยน่องไม่ใหญ่นะน่องเล็กด้วยแต่เดินลงบันไดน่องใหญ่ พยายามเดินขึ้นแล้วลงลิฟต์อันนี้คือสิ่งที่เอทำมาตลอด
หรอ
คือไม่ให้เดินลงบันได เดินลงบันไดอะใช้น่องเดินขึ้นอะไม่ใช้
คุณพระ คุณพระ
สรุปว่าเราจะมี Pico Laser เราจะมี toning laser ก็คือจุดด่างดำปรับสีผิวมี Thermage Eye ริ้วรอยเล็กๆใต้ตาเอาให้หมด
อืม
แล้วก็มี Emface ยกกระชับแล้วก็มีไทเทเนียมยกกระชับแล้วก็มี Genio X ทำให้ผิว glow ทั้งหมดนี่ไม่มีตัวไหนเลยที่บวมทำเสร็จก็คือใช้งานได้เลยทันทีก็คือสมมติทำวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ออกงานได้แล้ว
โอ้
แล้วหลังจากทำประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน รับรองว่าช่างแต่งหน้าจะเป็นคนแรกที่ทักจันว่าทำไมพี่จันหน้าเล็กลง เพราะว่าเอ๋โดนทักมาก่อน
หรอ
ใช่
ทุกคนเห็นไหม
อันนี้เลิศ
ขาสวยหุ่นสวยแล้วก็หน้าสวยด้วยเป๊ะๆนี่คือคุณเอกจัดให้หน้างานนะจ๊ะ
ทำให้จั๊กจั่นอคัมย์สิริอายุไม่เคยขยับไปไหนเลยเหมือนสตาร์ไว้ เราหกสิบเราก็จะหน้าอย่างนี้แหละ
Nice.
สวัสดีค่ะ พี่จันเองนะคะ จั๊กจั่นอคัมย์สิริค่ะ หน้าสวยแล้วใช่ไหมคะ หุ่นของเราก็ต้องสวยด้วย รอบนี้ก็เลยแบบจะมาดูดไขมันที่ต้นขาค่ะ เพราะว่าพออายุ สี่สิบ กว่าแล้วเนี่ย เราแบบออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่ลงเนาะ เราก็อยากจะใส่แบบขาสั้นสวยๆ ใส่กระโปรงสั้นสวยๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาดูดไขมันต้นขาค่ะ เพราะว่าทำหน้าไปมีแต่คนชมว่าเออหน้าเด็กลงแล้วก็คือหน้าแบบเหมือนเดิมหน้าไม่เปลี่ยนเลยแต่ว่าดูสดใสขึ้นตาดูไม่เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออชอบมันมีความธรรมชาติแล้วก็ชอบการบริการด้วย แล้วก็ความสะอาดสะอ้านโรงพยาบาลมาตรฐานเรามาแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าแบบเออเรามานอนหลับไปจะตื่นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือเราเราสบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะมาทำแล้วก็รู้สึกว่าเออทำออกมาแล้วมันแบบได้ผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำขาด้วยเนี่ยมันน่าจะปัวมาก เพราะมันไม่เห็นแผลเลย เพราะคราวที่แล้วเราต้องดูดไขมันนิดนึงเพื่อมาเติมตรงเปลือกตาที่มันเหี่ยวใช่ไหมคะ แล้วมันไม่มีแผลที่เห็นเลย ก็เลยรู้สึกว่าต้องนานนะของจันหน้าผากไม่ชานะคะ ปกติเลยค่ะ มันจะมีผมร่วงบ้างในช่วงแรกอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องแบบเขาเรียกนะฝังอุปกรณ์ Endotine เข้าไปเพื่อยกเนาะ แต่ว่ามันก็พอหายดีแล้วมันก็กลับมาค่ะ แล้วก็ฉีดสเปรย์อะไรที่มันบำรุงหนังศีรษะ คือไม่ต้องกลัว Endotine ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แต่ว่าได้ผลลัพธ์ดีเกินคาดมากๆค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องคอยฉีดโบท็อกซ์เนาะ แต่รู้สึกว่าจันไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์หน้าผากเลย ปกติจันจะต้องแบบเป็นคนขมวดคิ้วอะไรเงี้ยตลอดเวลา คือไม่ต้องเลยเธอ ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องแบบใครที่ไม่ค่อยชอบจิ้มเข็ม อย่างอันเนี้ยเราก็ไม่รู้สึกใช่ไหม เพราะว่าเราก็หลับตื่นมาแล้วก็คือสวยเลย แล้วก็ไม่ต้องคอยฉีดโบท็อกซ์ก็สรุปก็คือ Endotine ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็ให้ผลลัพธ์ดีเกินคาดมากๆค่ะ
제일 신경 쓰이는 부분이 어디예요?
ทั้งหมดค่ะ ขอเล็กสุด ดึงเอาแบบจับไปไม่มีไขมันเลย
어, 한 이천에서 삼천 사이?
จานสมัยเอดูอยู่ได้แค่พันห้า
ก็นี่ของจันมันแบบ
ไขมันเธอควรมาก เอาให้เรียวเลยนะ ไม่มีก้อนเลย
허벅지 보면은 여기 속올 라인 쪽으로 앞에서 네 군데, 최대 앞쪽 뽑을 거고 보통 여기가 제일 많아요. 엉덩이 는 엉덩이 라인 안
ต่อ ด้านหลังก็จะมีข้างละหนึ่งจุด
뒤는 엉덩이 라인 따라서 네 군데에서 뒤쪽 뽑을 거예요. 음, 그 다음에 종아리는 보통 요 근육 양쪽으로 크게 두 개씩 있는데 그거 위주로 가질 거예요.
ข้างละหนึ่งขวดน่องหายหมดแน่นอน
ค่ะใช่ คาดว่าน่าจะประมาณ สองพันถึงสามพันซีซีที่จะออก
เยอะมาก
สองพันถึงสามพันสี่ขวดน้ำขวด
ขวดลิตรขวดลิตรสองถึงสามขวด ก็คือไขมันในขาจัน
음.
ที่กินไปอยู่ครบจริง
음. 수술하고 압박복 잘 입으셔야 되고요.
หาไม่ได้เลย
음.
เออถามหมอหมอรู้ไหมว่าส่วนใหญ่หมอที่ไทยที่ดูดไขมันเขาจะบอกว่าไขมันข้างหน้าขาดูดไม่ได้เขาจะไม่ดูดกันทำไมของที่นี่ถึงได้ดูดได้มีคนไข้ถามหลายคนแล้วว่าทำไมเราถึงได้ดูดสามร้อยหกสิบห้าองศาได้
어, 아니요. 많진 않을 뿐이지 뽑을 수 있어요. 보통 근육이 커서 앞에는 지방이 많진 않은데 있어요. 다, 다 뽑긴 해요.
หมอกำลังจะอธิบายว่าจันมีไขมันครบสามร้อยหกสิบห้าองศาของขากล้ามเนื้อน้อยมาก
아, 여기가 제일 많고 앞에는 좀 적, 적고. 네, 앞쪽에서 운동 기구 있는데 텐션. 엎드려서
ตัดเกลเหรอ
มัน
야, 야.
แต่ว่ามันจะ
ทำไมอ่ะ
그러면 여 기 엉덩이.
มีเครื่องนะ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็นี่อยู่หน้าห้องผ่าตัดนะคะกำลังจะเข้าไปแล้วตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นที่ว่าพอทำเสร็จแล้วขาฉันจะเล็กมากจ้ะอ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วจ้ะ
Later.
คือไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการดูด
หนีไปเดินห้าง
ไปอยู่ซินเซเกถ่ายรูปส่งมาสวัสดีค่ะคือจันก็คือเข็นกระเป๋าเดินทางไปซินเซเกซึ่งอันนี้บอกว่าเดี๋ยวจันกลับก่อนกลับก่อนไม่เป็นไรจันกลับมาอบตู้อบแสงก่อนไม่เป็นไรเพราะไม่รู้ว่าจะกลับกี่โมง
ใช่
จากคำตอบคือรู้เลยว่าไม่ฉันไม่กลับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับกี่โมงเป็นไงคะวันนี้ก็เลยระบม
ฉันไม่กลับ ระบมมากเลยค่ะตอนรู้งี้ต้องเชื่อเนาะ
ขอแค่หนึ่งวันช่วยอยู่กับที่ก่อนเลยอยู่ <laughs> ไม่ใช่ไปห้าง
แต่ก็สู้อยู่ วันนี้มาทำหน้าแล้วเห็นไหม
วันนี้มาทำผิวค่ะอันนี้เป็นเซตที่เดี๋ยวจะมีคนไข้ตามมาทำเยอะมากเป็นเซตที่เอ๋เพิ่งทำหมอผิวที่จะทำให้เราอ่ะเป็นหมอติด top three ของหมอ skin ของประเทศเกาหลีใต้แล้วเครื่องต่างๆที่ทำของที่นี่ข้อดีก็คือหน้าเราอ่ะจันก็รู้ว่าถ้า baby fat เราหายเราจะเหี่ยวเราจะตอบใช่ไหม
ถูก
คุณหมอสามารถยิงทุกเครื่องแบบไม่กระทบกระเทือน fat ที่มีบนหน้าได้เลยจริงๆใช่เพราะปกติ
ซึ่งต้องเป็นหมอที่มีความชำนาญ
fat มันจะหายแต่อันนี้รับรองว่าหน้าฟูอิ่มยกแต่ไม่หายแล้วไม่บวมแล้วใช้งานหน้าได้เลยทันที
กลับไปใช้ถ่ายรายการได้เลย
มี Ulthera Thermage Titanium Emface Genio X ทั้งหมดห้าเครื่อง
คำถามนะคะ สิ่งที่ทุกคนอยากรู้คือ เจ็บไหมแม่
บางเครื่องเจ็บบางเครื่องไม่เจ็บ
เขาจะทายาชาเราปะคะ
ทายาชาแล้วก็ฉีดยาชาด้วยบล็อกไว้
อ่ะโอเค งั้นโอเค แล้วการดูแลหลังทำ
ไม่ไม่ต้องดูแลอะไรเลยค่ะ
แต่ยังไม่ควรแต่งหน้าพรุ่งนี้
แต่งได้เลยค่ะเราไม่มีแผลอะไรนี่นี่ไม่มีอะไรเลย
อ๋อมันจะไม่ระบมบวมตุ๋ยเป็นอังปังแมนแบบ
ไม่ไม่ไม่
เหมือนแบบฉีดไขมันไม่ใช่
ไม่เลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ใครที่แบบอยากจะทำผิวสนใจจะทำผิวถามเข้ามาว่าเคล็ดลับมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะตอบในอันนี้จ้ะ ไปดูกันแล้วมาตามได้เลย เราดูกัน
รอดูกันว่าจะรอดจะร้องหรือจะสวย
ต้องครบค่ะ ทั้งรอดแล้วก็ร้องด้วยนิดๆ ตอนฉีดยาชาแล้วก็ต้องสวย
ไปค่ะ
นะคะ ตัวนี้นะคะคือเครื่อง Genio X ค่ะ ก็จะเป็นการดูแลผิวนะคะแบบ สามถึงสี่ ขั้นตอนในเครื่องเดียวเลยนะคะ อันนี้จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ เติมน้ำให้ผิวนะคะ เติมออกซิเจนให้ผิวลดจุดด่างดำต่างๆนะคะ ความหมองคล้ำต่างๆทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ผิวโกลเลยนะคะ พวกผิวกระจกต่างๆนะคะ อันนี้สามารถเห็นผลทันทีหลังจากทำได้เลยค่ะ เหมาะกับคนที่อยากได้ผิวที่สุขภาพดี ผิวใสหน้าเด้งนะคะ
เครื่องนี้เลิศมาก เครื่องนี้ชอบมากค่ะ
เครื่องนี้มาก ทุกคนต้องทำมาแรงที่สุด
เครื่องนี้คือผิวโกโลแบบโอ้โห
เบอร์หนึ่ง
ที่สุด
เครื่องนี้โอเค ใครอยากได้ผิวหน้าฉ่ำวาว แล้วก็ไม่เจ็บ
ที่สุด
เครื่องนี้โอเค สาวๆตามมาจ้ะ
สีนะคะที่ผิดปกตินะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ กระชับรูขุมขนแล้วทำให้ผิวใสเนียนมากขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าแดดรอยสิวและมีความหมองคล้ำค่ะ
งั้นแปลว่าวันนี้เราได้ทั้งเรื่องรูขุมขน
ใช่
ความกระจ่างใส
ใช่แล้ว
กระชับ ริ้วรอย หน้าตึง
เต็มจัดเต็มเลยนะคะ นะคะ วันนี้เราจะทำตัว Thermage นะคะ ตานะ อันนี้จะช่วยเรื่องการยกกระชับนะคะ หนังตาบนนะคะ ลดอาการหนังตาตกนะคะ
มิมี่
ลดริ้วรอยรอบดวงตาตีนกานะคะ ทำให้ตาดูสดใสนะคะ อันนี้เป็นเครื่องนวดค่ะ เขาเรียกว่า แอล ดี เอ็ม ค่ะ อันนี้จะเป็นหลังจากที่ทำผิวทำอะไรกันไปนะ เป็นในการแบบปลอบอารมณ์ผิว
Hello ทุกคนวันนี้นะคะจันก็จะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่จันดูดไขมันกับทางนานะไปนะคะ นี่ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ เดี๋ยวจันจะมาให้ดูว่าหลังที่ทำไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็เปลี่ยนชุดมาให้ดูแล้วปกติคือจันจะไม่กล้าใส่กางเกงอะไรแบบนี้เลย เพราะว่าขามันจะเด้งมากแล้วก็คือขาเบียดมาก ไม่มีช่องว่างระหว่างขาเลย อันนี้เพิ่งจะครบหนึ่งเดือนพอดีลองดูนะคะ คือจันเป็นคนช้ำง่ายนะทุกคนมันจะยังมีรอยช้ำอยู่เห็นไหมนี่ก็คือหนึ่งเดือนพอดีค่ะ เราไม่ได้ดูดก้นเนาะเราจะดูดแค่ช่วงขารอบขานี้ ดูแบบโอเคไหมก็คือมั่นใจขึ้น กล้าใส่กางเกงเลกกิ้ง กล้าใส่กางเกงที่แบบแนบ แล้วก็กล้าใส่กางเกงสั้น แล้วปกติถ้าใส่สั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบบานๆเนาะ จะไม่กล้าใส่แบบแนบนี้เลย ตอนนี้ก็คือกลับมาออกกำลังกายได้แล้ว เพราะว่าครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็จะกล้าใส่กางเกงสั้นอย่างนี้ไปฟิตเนสแล้วค่ะ เลิศไหมคะ ใครสนใจอยากดูดไขมันแบบจันนะคะ ไปที่โรงพยาบาลนานะ ติดต่อคุณเอได้เลยค่ะ